อ่ะวาเลนไทน์ค่ะวาเลนไทน์ของเราเป็นยังไงคะสำหรับ
เป็นไงฮะ
วันนี้
มี plan ยังไงบ้าง
วันนี้นะคะในวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักใช่ไหมคะแอนก็จะอยู่กับความรักความรักของแอน
ดินดินนงดินเนอร์ไหมฮะมีไหม
ยังไงตอนเย็นแบบว่ามีแบบคิวดินเนอร์พิเศษอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
<laughs> ไม่มีค่ะใช่ติดงาน
โอ้เดี๋ยวมีงาน่ต่อ
ใช แต่ว่าทุกวันก็คือวันวาเลนไทน์อยู่แล้วค่ะ
เออเรียกว่าเหมือนคู่เราหวานอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ตื่นตื่นเช้ามาได้ของขวัญเซอร์ไพรส์อะไรบ้างไหมฮะ
<laughs> ก็ก็ก็ได้บ้างค่ะแต่ว่าไม่อยากไม่อยากเปิดเผยทุก
อ่
เออ
คนใช่มันเป็นความลับของแอนเอ
า
เออ
ง
มันพิเศษกว่าวันอื่นไหมพี่แอน
เออ
<laughs> อะไรนะคะ
ความพิเศษมันวันพิเศษกว่าวันอื่นไหม
วันนี้พิเศษ
ก็จริงๆไม่ได้อยากบอกว่าวันนี้พิเศษมากกว่าอีกวันอื่นเพราะว่าถ้าเราอยู่กับสิ่งที่เรารักหรือคนที่เรารักทุกทุกวันก็ต้องเป็นวันที่พิเศษสำหรับสำหรับเรา
เออ
เออก็เรียกว่าคู่เราคู่หวานอยู่แล้วไหมคะ
<laughs> อีกแหละ
เออ
<laughs> ใช่ค่ะหวานใจ
เออ
เหมือนเติมความรักให้กันทุกวันอยู่แล้ว
<laughs> อะไรนะคะ
เหมือนเติมความรักให้กันทุกวันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะแอนได้เติมความลับความลับความรักให้ตัวเองทุกวันแล้วก็แอนก็จะแบ่งความรักให้ทุกคนทุกวันค่ะ
อย่างวันนี้จะได้เห็นภาพหวานๆลงโซเชียลไหมคะ
<laughs> อาจจะไม่ค่ะ
เพราะว่าเป็นธรรมดา
<laughs> ใช่ค่ะ แต่ว่าแอนได้ลง Valentine's Day Content วันนี้แล้วนะคะฝากไปกดไลค์
อ่า อ่ะ
อ่ะ